สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู ของดีราคาถูกอีกแล้วครับ นอกแท้ทั้งลำนะครับ NRR นะครับ ตัวนี้จะเป็น NRR นะครับ คัสซี NRR เลยครับนะครับ เป็นเครื่อง 195 ครับตัวนี้ NRR 195 นอกทั้งลำครับ นอกแท้ทั้งลำ แอร์พวงมาลัย power เรียบร้อยครับ รถคันนี้ จอดครับดูจากลักษณะฝุ่นนะครับ จอดไว้ในโกดัง เกือบปีครับ มาถึงสตาร์ทติดเลยนะครับ เป็นเครื่อง 195 นะครับ คัสซีนอกนะครับ เครื่องนอกคัสซีนอกเลย 195 นะครับ รถคันนี้ใช้งานปกตินะครับ แต่ไม่มีคนขับ ไม่มีคนขับครับ จอดไว้ เกือบปีครับ มาถึงเอาแบตเปลี่ยน นี่แบตเก่า ยกแบตใหม่ใส่ ตัดทีเดียวติดเลยครับ อู้เสียงเครื่องนิ่มมากเลย เป็นเครื่อง 195 ครับ ไปดูภายใน นะครับ อันนี้ระบบดำก็นอกนะครับเนี่ย นอกเลย PTO ครับ PTO ตัวนี้ แอร์นะครับ แอร์ มีแอร์เรียบร้อยนะครับ พวงมาลัย power นะครับ แอร์พวงมาลัย power นะครับ คันเร่งครับ โอ้ เครื่องดีปั๊มดีครับ ภายในครับประมาณนี้ครับ6เกียร์ครับ6เกียร์เดินหน้านะครับ7เกียร์ถอย ให้ดูก่อนเลย สภาพรวมๆนะครับ เครื่องดีคัสซีไม่มีดามไม่มีผุเลยนะครับคัสซี สวยจัดนะพี่น้อง คัสซีนอกแท้เลยครับ สวยๆเลย ไม่มีผุไม่มีดาม ภายในสวยกิ๊บ ได้ละ เดี๋ยวให้ยกหัวดูหน่อย เดี๋ยวจะดูเครื่องดูคัสซีครับ ยกหัวแล้วครับ ผมมาดูเครื่องกัน เครื่องสวยๆเลยครับ พอดีสปริงคันเร่งมันหลุดหายครับ ผมเลยเอายางมามัดเพื่อที่จะลอง สปริงมันหลุดหายครับ แต่ ดูปั๊มครับยังสวยอยู่เลยนะครับ ยังสวยอยู่ ดูเครื่องครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับ น้ำมันเครื่องกอง น้ำมันเครื่องอะไรเพิ่งถ่ายนะครับ ปั๊มลมอะไรไม่มีรั่วนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวพาไปดูหมายเลขซีหน่อย NRR ครับ โอ้เครื่องยังสวยอยู่ครับ เป็นเครื่อง195นะครับ สวยงามครับ คอมแอร์ ไปดูคัสซีครับไม่มีผุไม่มีดามนะครับ โอ้ มีขวดนี่บัง ไม่มีหักนะครับไม่มีหักไม่มีดามนะครับเต้าแหนบยังอยู่สวยเลยครับ อันนี้เจ้าของวางมาใหม่นะครับคัสซีเทียมดำวางมาใหม่ ทำใหม่ครับ สวยงามครับ เต้าแหนบยังสวยนะครับ เต้าแหนบหน้าหลังยังสวยครับ คัสซีนี้สเปคดำมาจากนอกเลยนะครับเลี้ยวหลัง มันจะเป็นเลี้ยวหลังตรงนี้คัสซีใหญ่ครับ มันจะใหญ่ตรงนี้แล้วก็สเปคดำนี่มันจะเลี้ยวหลังตรงนี้คือสเปคนอกมาเลยครับ เป็นหัวตอนเดียวนะครับ แต่จอดไว้นานครับจะเป็นปีแล้ว น้ำมันไฮดรอลิกรั่วครับเนี่ย รั่วหยดเต็มเลยตรงเนี้ย เปียกหมดครับ ยกดำไม่ขึ้นน้ำมันขาดเดี๋ยวต้องให้เขาเติม แต่กระบอกดำอะไรก็คือ การใช้งานปกติหมดนะครับ เนี่ยครับมันรั่วครับ แต่รถใช้งานปกตินะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันไฮดรอลิกก็ยกดำได้ปกตินะครับ น้ำมันเนี่ยเห็นไหม จอดไว้นานครับแล้วมันรั่วจนเปียกหมดเลย อันนี้น่ามันไม่มีปัญหาครับแค่นี้ แค่น้ำมันรั่ว ก็เดี๋ยวเติมน้ำมันก็เมื่อกี้ยกดำได้นิดนึงครับน้ำมันมันขาดมันก็เลยขึ้นแค่นี้ ยางดี6เส้นครับ พื้นดำ เป็นเบรกลมดูดนะครับลืมบอก เป็น NRR นอกนะครับเครื่อง195คัสซีนอก เอกสารอินวอยหายนะครับอินวอยหายปกติมีอินวอยแต่อินวอยหายหาไม่เจอครับ ซื้อมาก็เจ้าของเก่าก็บอกอินวอยหายไม่เจอ ก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็รถไม่มีเอกสารนะครับราคา 300,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรมาครับต่อรองได้นะ 062-959-9151 ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรให้อีกทีนึงเดี๋ยวผมพาดูรถก่อน คัสซีนอกนะครับ ไม่มีผุไม่มีดำนะครับ เป็นเบรกลมดูดครับพวงมาลัย power แอร์พร้อมครบแต่ไม่มีคนขับครับก็เลยจอด เถ้าแก่ยังได้ขับแมคโครเองเลยครับ เป็นยางขนาดยาง825นะครับ คัสซีสเปคดำนะครับเรียวหลังนะครับ สวยจัดนะครับไม่มีตำหนินะครับคัสซี เต้าหนงเต้าแหนบอะไรสวยหมดนะครับ คัสซีเทียมวางมาใหม่นะครับทำใหม่ สวยงามครับสวยงาม ยางดี6เส้นครับรถพร้อมใช้งานเลย พื้นก็ตามภาพครับ หัว รถสวยนะครับนี่ ภาพแจ่มเลยอ่ะ พร้อมใช้งานเลยครับเสียงเครื่องนิ่มๆเลย ดูครับจอดจนใยแมงมุมขึ้นนะครับ สปริงมันหายครับผมเลยเอายางมาใส่ ปั๊มดีๆเลยครับ เครื่องแจ่มๆเลย ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ แผงแอร์นะครับ เป็นหัวอีสุตอนเดียวครับ NRR ครับนอกแท้ทั้งลำนะครับ นอกแท้เลย <coughs> ราคา 300,000 บาทนะครับต่อรองกันได้นะครับผม ก็ รถอยู่ที่ อำเภอประโคนชัยครับผม สนใจโทรสอบถามมาที่ 062-959-9151 นะครับ <coughs> รถเดี๋ยวให้เขาตอนเย็นเดี๋ยวให้เขาเติมน้ำมัน ให้เขาเติมน้ำมันยกดำนะครับรถยกดำอะไรใช้ได้ปกติครับแต่ไม่มีคนขับเลยจอดไว้น่าจะเป็นปีแล้วเกือบปีครับ ราคา 300,000 บาทนะครับ เป็น NRR คัสซีนอกเครื่อง195นะครับขายได้ไปคุ้มแน่นอนครับคันนี้ <coughs> ใครกำลังมองหารถนะครับเผื่อเป็นทางเลือกเนาะ เผื่อเป็นทางเลือกครับก็ เผื่อสนใจนะครับก็ลองแวะมาดูโทรมาสอบถามราคากันได้ครับ 300,000 บาทต่อรองได้นะครับผม คัสซีสวยนะครับไม่มีตำหนิเลยคัสซีอ่ะ ไม่มีหักไม่มีเชื่อมนะครับ นี่ครับรถสตาร์ทติดใช้งานขับปกตินะครับเบรกคลัตช์ แค่น้ำมันดำเนี่ยน้ำมันดำมันรั่วครับเพราะว่าจอดไว้นาน ยกดำขึ้นนิดเดียวเองน้ำมันหมดเดี๋ยวให้เขามาเติมน้ำมัน ระบบดำไม่มีปัญหาครับ ใช้งานได้นะครับผม ระบบแอร์อะไรครบนะครับ แต่ไม่มีเอกสารนะครับเนาะ ไม่มีเอกสารครับใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับโทรมาเดี๋ยวผมจะพามาดูรถนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูรถโดยรอบๆอีกทีนึงนะครับ เสากรองนะครับ หัว นี่กรองอากาศอยู่ตรงนี้ครับ โอ้ฝาถังน่าจะหายครับ <laughs> คัสซีนะครับ สวยครับคัสซีไม่ต้องห่วงครับ ดูซับมาครับ ซับล่างมา อย่างดีเลย เนี่ยครับน้ำมันไฮดรอลิกมันรั่ว จนเปียกหมดอะแล้วทีนี้มันก็เลยน้ำมันมันหมดถังครับ เดี๋ยวให้เขามา เติม เนี่ยกองน้ำมันเครื่องอะไรถ่ายหมดแล้วครับ เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว ส่วนท้ายเป็นอีซูเดิมครับ ว่าจะยกดัมให้ดูครับแต่กระบอกดัมมีซึมๆครับกระบอกดัมรั่ว ครับรั่วปากกระบอก รถสวยนะครับคัสซีไม่ต้องห่วงนะครับ ใครที่ห่วงเรื่องคัสซีก็ หายห่วงเลยครับ เครื่อง คัสซี NRR ครับผม ส่วนใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามกันดูได้ครับผม นะครับเนาะ รถสภาพพร้อมใช้งานครับไม่มีเอกสารนะครับราคา 300,000 บาท ต่อรองกันได้นะครับผม เบอร์โทร 062-959-9151 นะครับโอเคครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะจบการรีวิวแล้ว รายละเอียดโทรมาเลยครับ 062-959-9151 นะครับโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ ลา เพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ